โอเค วันนี้เราอยู่กับเกม Line Rangers นะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาขอเล่าเรื่องกันสักหน่อยนะอ่ะคลิปนี้จะไม่ได้มาเปิดกาชานะอ่ะคือคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสักหน่อยนะว่า เออ ผม รอบนี้ผมวิ่งไปอ่ะรอบนี้ผมวิ่งไป เออผมเล่น stage วิ่งวิ่งไปนะ แล้วคราวนี้คือ อยากจะมาเตือนทุกคนอ่าหรือเตือนตัวเองเนี่ยแหละอ่าคือที่ผมมาทำคลิปอันนี้คือผมมาเตือนทั้งทุกคนและตัวเองด้วยนะอ่ะคือรอบนี้ผมวิ่งไปใช่ไหมอ่ะคือสาเหตุที่ผมวิ่งอ่ะ มีอยู่สาเหตุปัจจัยเดียวนั่นก็คือเอ่อรอบนี้ผมเปิดตัวได้เยอะมากผมไม่เคยเปิดตัวได้เอาง่ายๆนะมันมีประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวนะ นั่นแหละ ผมก็เลยลองวิ่งไปแต่ปัญหาคือขนนกผมมีอยู่แค่อ่าแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นขนนกอ่ะแล้วผมลองวิ่งไป และสิ่งที่ได้กลับคืนมานั่นก็คือ แท้แด้ ใช่แล้วครับ ผมวิ่งพลาด คือผมไม่นึกว่ามันจะโหดขนาดนั้นน่ะไม่นึกว่ามันจะเกินร้อยล้านน่ะเออคือผมก็คำนวณแล้วแหละคือผมคิดว่ามันน่าจะไม่ถึงนั้นแน่ๆแต่ปัญหาคือมันเกิน มันเกินเอ่อร้อยใช่ไหมวะ เอ่อใช่มันเกินร้อยล้านอ่ะมันเกินร้อยล้านคือผมได้แค่ เก้าสิบล้านเอง ผมไม่นึกว่ามันจะเกินร้อยล้านน่ะคือผมก็คำนวณไปแล้วแหละไอ้ขนนกที่ได้มาน่ะเอ่อหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นขนนกอ่ะผมจะวิ่งค่าเฉลี่ยคือถ้าหากเอาทั้งหมดใช่ไหมผมจะวิ่งได้คือ เอ่อเก้าสิบ เก้าสิบสองล้านอ่ะคือปัดเศษขึ้นมานิดนึงใช่ไหม ผมเลยจบได้แค่เท่านี้โอ้โหแบบ อ่ะเอาเถอะถึงแม้ว่าจะแอบเสียดายนิดนึงก็เถอะนะไม่ใช่เสียดายนิดนึงเสียดายมากเลยแหละอ่าผมก็อยากจะมามาเล่าสู่กันฟังว่าอย่าหาทำเหมือนผมเด็ดขาดหรือบอกตัวเองด้วยเนี่ยแหละว่าอย่าหาทำเด็ดขาดเพราะว่า เออหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นขนนกถ้าบอกว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีกันเหรอในการสะสมเออถ้าหาก เอ่อมันจะมีรอบ แต่ละรอบก็คือเอ่อครบรอบปีแล้วก็ครบรอบครึ่งปีมันก็จะได้ขนนกมาใช่ไหมแล้วเราก็อ่าเอารูบี้ไปร่วมด้วยอ่าก็คือ reset อ่า reset ด้วยก็ เอ่อ เดือนจบเดือนมันจะอยู่ได้แค่ประมาณห้าห้าหมื่นถึงสี่หมื่นอ่ะถ้าแสนห้ามันจะใช้เวลาประมาณสองปีเลยนะตอบตรงๆอ่าใช้สองปีแต่ก็ช่างมันเถอะ คือไอ้ที่ผมวิ่งรอบเนี้ยคือมันเป็นเหลือเศษจากรอบที่แล้วอ่ะเออผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำ ปกคลิปว่ายังไงดีว่าเอออย่าหาวิ่งเหรอถ้าหากใครไม่เตรียมตัวให้ดีๆหรือเขียนว่ายังไงแต่ที่แน่ๆคืออย่าหาทำเหมือนผมนะคือใจจริงของผมนะคือ คือผมเปิดตัวได้เยอะ อ่า รอบนี้ผมเปิดได้ตัวเยอะ อาเนียสามตัว ยอ แล้วก็ เอ่อ น้องหมาด้วย อ่า ปอนจัง เนี่ยผมเปิดได้เยอะ ก็เลยแบบ มันน่าจะไม่มีครั้งไหนครั้งหน้าแล้วบางที่มันน่าจะเปิดได้เยอะขนาดนี้ ผมก็เลยลองเสี่ยงดวง ลองเสี่ยงเอาแล้วกันนะ เออ ผมลองเสี่ยงเอา สุดท้ายก็ อย่างนี้เลยครับ <laughs> โอ้โห ผมอยากจะแค่มาเตือนทุกคนว่า เออ ถ้าใครคิดอยากจะวิ่งอะ ตอนคำนวณแล้วน่ะ อย่าลืมคำนวณไปให้แบบว่าบวกไปประมาณสักเออ หนึ่งจุดห้า เท่าก็ดีนะ อ่ะ ลองบวกให้ไปสัก หนึ่งจุดห้า เท่าก็ดี อืม เพราะ รอบนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้น อ่ะ แล้วคำนวณไปมันก็ เฮ้ย เราก็วิ่งได้เยอะเหมือนกันนี่หว่า ตั้งเก้าสิบกว่าล้านน่ะ เออ สุดท้ายแม่งมันเกินร้อยล้าน เออ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะกับท็อปร้อยทุกคนนะ ส่วนผมก็ ตามนั้น เอาเถอะ ถึงแม้ว่าผมจะเสียดายก็เถอะ แต่ รอบนี้เป็นคอลโบที่ผมชอบมากก็เน้นเก็บตัวแล้วกันนะ เออ เน้นเก็บหาเอาตัวแล้วกัน เออ ก็อยากจะมาบอกสู่เล่ากันฟังนะ อยากจะบอกให้กับ เอ่อ ช่องผู้ติดตามผมด้วย คนอื่นด้วย แล้วก็ตัวผมด้วยว่าอย่าหาทำ <laughs> อ่า โอเค บาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ